โอ๊ยเดี๋ยว
เราต้องปักจุดเดียวก่อน
อุ้ยเจอหัวเจอหัวเดี๋ยว
โอ้ ข้างหน้ามี
อุ้ยขุด
อะไรอ่ะ
จะมี
มันเขียนว่า อะไรอ่ะ T T list
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่จะ เอ้ย
เอ้ยอยากสำรวจ Jungle Temple
ไม่ครับไม่ครับยังไม่ไปครับ
เอาไปวันต่อไปเนี่ย
<laughs> next day อยู่ไหนวะ
อยู่นี่หลังหันหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โหก็เดินไปจากตรงนู้น
ไม่เห็นไม่เห็นอ๋อข้างหลังนั่นน่ะนะ
<laughs> มันจะมีเสียจาก
พยายามไม่วิ่งเพราะว่ามันเปลืองของ <laughs> จะพยายามไม่วิ่งไม่ต้องหวั่นใช้มันมีแค่ซอมบี้กับ
แล้ว
skeleton ไม่มีนะมาก
ลองเข้ามาดูทางก่อนไหม
<laughs>
ลองเข้าไปดูทางเลย
กลัวอะไร ไม่
เนี่ยเห็นว่าทางแม่งน่ากลัวชิบหายเลย
เราตรงไง
<laughs>
เราแค่ปักท็อตไปเป็นทางทาง
อุ้ย อุ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่ต้องกลัว
ได้
อันนี้ตันเอ๊ะหรือเปล่าแป๊บปักไว้
โอ้ ไม่ต้องมาทางนี้วะ
อ่า
โอ้ยเดี๋ยว
เราต้องปักจุดเดียวก่อน
อุ้ยเจอหัวเจอหัวเดี๋ยว
โอ้
นะ ช่วยแปลหน่อยครับช่วยแปลนะ
อ่านไม่ออก อุฟุฟวยฟวยถวยถวยเขาบอกว่าตรงนี้มีหัวกะโหลกค่ะเดินไป
โอ้โห
<laughs> ภาษาอังกฤษติดลบครับ ข้างหน้ามี
อุ้ยขุด
อะไรอ่ะ
จะมี
มันเขียนว่า อะไรอ่ะ T T list ลูเอลูม อะไรอ่ะอ่านไม่ออก
มัน คืออะไรมันเหมือนเขียนมั่วมากอะ
เป็นห้องหาอะไรเนี่ย <laughs> ลงไปดูเลย
อ่ะลงไป เอา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อพาขึ้นเฉยเลย <laughs> อุ้ยเป็นแร่
แร่เหรอ
Family กับ เขาให้เราเลือกว่าจะเอาเป็น Family หรือเป็น Gold กับ Diamond ถามว่าเลือกอะไรคะ
<laughs> ครอบครัว
เลือกแร่ค่ะ
มีอะไร อุ้ย
อ๋อขวานขวานขอขวานเหล็กเราสำรวจให้ขนมปังมีใช้เอาขนมปังไหม
เอามาอีกอย่างหนึ่งอะ
อันถ้าเราเลือกอันนี้ อ๋อคือเราอ่ะต้องเลือก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออันนี้จะ เฮ้ยหนีไม่ได้เอ้า
ชิบ
<laughs>
โอเคของไม่ตกแล้วโอเค
เฮ้ยของไม่ตกของไม่ตกเย
โอเคโอเค่ <laughs> ชิบ
เราหยิบ diamond มาเราหยิบ diamond มาเราใช้ได้หยิบทองปะ
หาเกียงเลยมันไม่ได้หยิบอะ เฮ้ยไปดูใหม่ดิไปดูใหม่ไปดูใหม่
อ๋อ โอ้เป็นกล่องคุณใช้นี่ไงมันเป็นกับดัก
โอ้โหจริงด้วยอะดูดิ มันวางบ้าอะไรเนี่ย
เป็นกับดัก แถบเราคนขโมยไหมขโมยแถบเลย
<laughs>
โอ้ได้ยินเสียง skeleton
ได้ยินนะ
เหมือนกันแต่มีโล่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
แม่งตกใจไม่ใช่หรอกเอาตรงนี้ก็ตันนะ
เอาไอ้เหี้ย
เอาแสดงว่าทางนี้คือเดินมาแล้วตันเหรอหลอกให้โดนระเบิดเล่นๆเนี่ยนะ โอ้ยโอ้โหทำไมกระตุกจังวะ
มืดตึบ
โอ้โหโอ้โห FPS อย่างร่วงโอ้โห
โอ้ shit
โอ้โห กลับบ้านก่อนกลับบ้าน
creeper คลิปใครวะ
creeper ใคร
อ๋อขอตี skeleton นะไอ้เหี้ย อ๋อฮะ
เอาไงอะทีเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งได้วิ่งได้มี creeper แล้วก็หลายๆตัวรีบไปนอนกันดีกว่า
ไป โอเคแล้วก็มาตื่นข้างนอกตัวที่มี creeper อยู่เนี่ยโอ้โห
<laughs> บึมบาน
โอ้ตายหา
เดี๋ยวไปช่วยนะเดี๋ยวไปช่วยเป็นตัวละ
เอ้ยหลังตัวหนึ่ง
ใช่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 เราเจอมาตรงนี้มาตรงนี้
เจออะไร
เห็นสีขาวๆตรงนั้นป้าบนภูเขาอะ
คืออะไรเหรอ
ตรงนู่นตรงนู่น
เดี๋ยวกินข้าว
ไม่รู้เหมือนจะเป็นห้องวิจัย
ห้องวิจัย
นู่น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 
ไปปะ
ยังอะขอขุดไอ้นี่ก่อน
โอ้โห
<laughs> ขุดเหล็กขุดเหล็ก
เนี่ยแต่ว่ามันมีถ้ำแมงมุมอยู่ตรงนี้นะ หรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนเป็นใยแมงมุมหมดเลยอะโอ้ยเชี่ย
ได้ ขอโดบล็อกก่อน
Enderman โอ้ ไปดูบอกอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มันโดได้ปะล่ะ
ถ้าได้ก็ได้อะขุดก็ได้อะแต่
มันน่าจะเป็นบล็อกเหล็กแหละพอดูจากทรงแล้วใช่อะบล็อกเหล็กเลย โอ้โอ้โอ้ shit shit ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดินดูก่อนว่ามีอะไรบ้างวะ แต่ว่า มันมีบล็อกไม้มันลอยอยู่อะแล้วก็มันก็มีฉลามอยู่อะ โอ้แย่แล้วโอ้มันยิงลำแสงใส่ มันน่ากลัวไหมว่าทำเนี่ย
อ๋อมีเหล็กมีเหล็กมีเหล็ก ไม่หรอกเรารอตายก่อน reset ตัวเอง เราสร้างกางเกงด้วยดีกว่าไหนๆก็มีเหล็กแล้ว
นอน ก็ถอดชุดเกราะออกให้หมดแล้วก็จะตีให้ไง
<laughs>
เออ
มาตีเลยอีก
โอเค
thank you
อะไรเสียงเลย
ใช้จะปักใช้จะเป็นคนปักไหมปักท็อตอะโอเค
โอ้โอ ไม่ดีโอ้โอ้โอ้ติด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 ตายหา
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน <laughs> เยอะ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 อย่าเพิ่งพัก
เอามีมวยคู่เอกแล้วครับณตอนนี้ มีมวยคู่เอกแล้ว
โหตืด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 
เอาสามตัว เอาสามตัวแล้วเอาอะไรอ่ะ
ไอ้แมงมุมไวจังโอ้ยเชี่ยยิงกันเฮ้ยมันฆ่ากันเอง
เอามีมวยคู่เอกอะมีมวยคู่เอกอะ
เราดู monster ฆ่ากันเองดีกว่าสนุกกว่าเยอะเลย
เอาตายหาโอ้ย
เราแข็งแกร่งพอที่จะอยู่ในถ้ำนี้ได้แล้ว
เอ้ยเอเคเราเจอซอมบี้ยักษ์ว่ะ
อืมใช่เหรอ
เออ
ตัวอะไรอะ
มันเป็น
ไหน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 
มายืนมุมนี้มายืนมุมนี้ โอ้โห
อุ้ยเชี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้โดน skeleton
เอามีมวยคู่เอกแล้วครับอ๋อยังเหรอโอ้
อ๋อ เอายิงเพื่อนเอายิงเพื่อนตายไอ้หอยนี่จะบวกอะไหวอะ
ลองไว้ลองไว้
แต่เอ้ยมันเฝ้าอยู่นี่หว่า
อุ้ยแต่มัน ลองวะ
มันต้องลากออกมาต้องลากออกมา
เอ้ยอ่ะ ยัง
เดี๋ยวใช้อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งเราขอทำทางก่อน
ทำ ฟรีคิว
บูลลี่
ฟรีคิว
บูลลี่ เอ้ย
เอ้า
drop อะไรอ่ะ
เอาฟรีคิวเอา
อ๋อ easy เงี้ยเลยเหรอข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะขอดูกัน
อุ้ยถังน้ำมัน
อ๋อ ถังน้ำมัน
เอาแสดงว่าไอ
เอาเลยเอ้ยระวังกับดักนะ
อุ้ยกับ
มีน่าจะมีกับดักอ่ะ
ไม่มีโอเคเราได้ถังน้ำมันมาแล้วจะถือว่าสองถังนี้ไหมเพราะว่ามันเป็นฟินอะไรนะเขาเรียกอะไร
ฟิลฟิลฟิลอะไรสักอย่าง can ป่ะ fuel can สักอย่าง
มันเป็น fuel can ก็จริงแต่ว่า มัน
มันรวมกันได้ป่ะ
จะมีถังน้ำมันที่มันแปลกกว่าเพื่อนอะที่มันไม่ได้ชื่อว่า fuel can มันชื่อว่าหินเหล็กไฟอะ
ฮะมีเหรออันนั้นอะ
เราลองมาดูในกล่องบ้านเราเดี๋ยว
อ๋อมี flint อ๋อ flint ไม่เกี่ยว flint ไม่เกี่ยวเรามีถังน้ำมันสองอันละ
นั่นแหละ ก็ถึงได้บอกว่าถังน้ำมันมันแปลกกว่าเพื่อนถังหนึ่งอะ
<laughs> อ๋อ โอเค
เราจะถือว่าอันนั้นมันไม่เกี่ยวแล้วกันเราถือว่าเราหาถังน้ำมันมาสองถังอะ
ถ้าเราเติมได้ห้าถังเราก็สามารถออกจากเกาะได้เลยอะดิใช่ไหม
ก็ น่าจะประมาณนั้นแหละ
เราไม่จำเป็นต้อง
เออปลามันกินแมวดิ เฮ้ยปลามันกินแมวดิ what the fuck
ปลากินแมว ปลากินแมว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือหมายถึงว่าแมวมันกินปลาดิบหรือปลาสุก
มันกินปลาดิบ
ดิบอ่ะ
ใช่เคยให้อยู่
อ่าดิบ อ่าดิบก็ดิบอ่ะเฮ้ยนอนได้แล้วมา
โอเค
มานอนกันดีกว่า
เช้าวันต่อมาไม่ปิดประตูบ้านนะคะ
ไม่ปิดอะนอน
เราเล่นมันปิดละ เย่อ้าวอ้าวมาตื่นนอกบ้าน
นั่นไงย้ายเตียงเถอะย้ายเตียงเถอะมันจะได้ไม่ตื่นเนี่ยไม่ตื่นนอกบ้าน
หรือจะเอาน้ำในตัวที่เขาไอ้นี่ไว้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอ้ยมันมีถังน้ำ
ไหนวะ
เฮ้ยมันมีถังน้ำ
ฮะได้
ถังน้ำฟรีถังน้ำฟรี ใช่ดู เดี๋ยวเราถืออยู่นะ
เราไปเอาตรงไหนแต่นะ
เฮ้ย ก็นี่ไงไอตัว drop อะ
อันนี้เหรออ๋อ อ๋อ
life hack easy อุ้ยไม่ต้องสร้างถังเพิ่มแล้ว
เอาไปก็ไปอ่ะก็งงๆไอ้ถังน้ำไปเอามาแต่ไหนวะอยู่ดีก็ไปเอามาอ๋อไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนั้นเลยวะ
ใช่เราสังเกตมานานแล้วว่าเออมันมีเครื่อง dropper ทำชายหาดใช่ไหมแล้วก็เลยแบบอุ้ยลองดูหน่อยว่ามันมีอะไรน่าดูไหมอ๋อเปิดมาถังน้ำ
โอ้ตายห่าละ
<laughs> นี่เรียก life hack ครับตั้งแต่เอาตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์มาใช้แล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันเป็นการโกงวะ
<laughs> ไม่โกงอุ้ยแกะเต็มเลยใช้
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ไอ้เหี้ยถังน้ำสี่ถัง <laughs> ได้มาฟรี
โอ้ แล้วชายหาดมันแหว่งอยู่อย่างนั้นน่ะ
ช่างมัน
โอ้
ช่างมันเล่นเกมจบไม่รู้ไม่รู้
โอ้แย่ละ
เล่นเกมจบไม่รู้
เอาไม่ได้เลยโอ้ไม่ตกแม่งละไอ้เหี้ยโอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ พวกเรา ต้องไปนอนแล้วครับไม่ใช่ว่านอนนะพวกเราต้องออกไปสูดอากาศหายใจนะข้างนอกเพราะว่าร้อนมากใช่ไหม
แล้ว EP หน้าล่ะ EP หน้า EP หน้าเราไปไหน
อ๋ อ EP หน้าเหรอเราไม่รู้ว่าจะไปไหนดี
นั่นอะ
ไปนู่นอ่ะเนี่ย
ข้างหน้านั่นอะ ใช่ข้างหน้านั่นอะ
ก็ได้นะก่อนไปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปกดติดตามช่อง @ItsmeAc ด้วยนะครับผม
ไปเลยกดเลยกดเลยกดเลย
เนี่ยกดเลยฮะกดเลยกดเลย
เจอกันใน EP หน้าเออกดเลยครับโอ้โหไปไปไป
กดเลยก็โอ้กดเลยใส่แม่งเลยโอเค
ไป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 นอนไปนอนไปไป
โอเคโอเค